วันนี้จะมารีวิวมัดเดิมเลย
อ้าวพี่พี่ พี่มาร้องทำไมเนี่ยพี่ฮะ
มัดเดิม มัดเดิมไม่มีอะไรทำแล้ว
พี่มาร้องทำไมพี่
มัดเดิม
ทำน่าเกลียดนะพี่นะ
ไม่มีอะไรทำ เออ
อ้าวเรียบร้อยเลยนอนดูสิเนี่ย
อืม ไม่มีอะไรทำ
พี่มาทำน่าเกลียดมากเลยพี่นี่
อืม วันนี้ก็จะมารีวิวไททัน มอดไททันทั้ง ทั้งสิบเก้าตัวไปนับมาละ ทั้งสิบเก้าตัว รีวิวนะ เออ มันมาจะมารีวิว นะ
โอ้
นี่คือกล่องลอยฟ้าที่สร้างมาเอง แล้วก็จะจะทำให้มันลึกกว่านี้
มันจะลึกสักทีละ
ถึงเบสล็อกเลย อี มา นี่คือกล่องลอยฟ้า มาเราเปิดเลย นี่ มาแถวแรก
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามอยู่ทาง
ไม่เข้า
อ้าวเหลือสองช่องเหรอ ตัวนี้กับตัวนี้ เริ่ม เริ่มด้วยซอมบี้ไททัน เดี๋ยวไปไกลๆก่อนเดี๋ยวกล่องแตก เผลอเสก โอ้โห เผลอเสกนี่งานเข้าเลย ต่อไป ต้องไปเสกไกลๆกันหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ ได้ที่ไหนโอเค ต่อไป สไปเดอร์ไททัน ต่อไป ซอมบี้พิกแมน ไป ซอมบี้พิกแมน มา ต่อไป Iron Golem Iron Golem ไททัน จริงๆ จริงๆมันยากมันนะ จริงๆมันชื่อว่า Super Iron Golem ไททัน มาไปเลย อ่ะ ถึง iron golem แล้วไหนต่อ ถึง iron golem เลย ก็นี้ กับอันนี้กับอันนี้ มา อีกสามตัว อีกสามตัว วางเลย นี่ นี่ ต่อไป Ghast Titan บอกเลยไอ้ Ghast Titan นี่มัน มันตัวใหญ่มาก Ghast Titan ตัวใหญ่มากต้องไปไกลๆนิดนึง นี่ นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่า Wither ปกติก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะต่อไป creeper ไม่ใช่ creeper ชาร์จนะ
โอ้ยเขามีเหมือนเลย ตั้งไปที่ถูก
ตั้งหยังนี่บ่ได้ตั้ง
creeper เฉย
แล้วกูใส่หัวแต่ของ
แค่
นี่
บ่ได้ตั้งหยังมันนะ
นอนอยู่เลย
แค่เปิดเปิดปิดปิดแค่นั้น
พวกมันอยู่ไหน เออ ต่อไป ของอาหาร ถึง creeper แล้ว ตัวต่อไป
มันเป็นเงียบเงียบอะไรเดียวมันอะไร
เออ ตัวนี้
ไปเฮ็ดให้มันรุดล็อกมันนอนนั่น
บ่นะ บ่นะยังบ่ได้เฮ็ดหยังมัน
ไปขึ้นเพชรแล้วมัน
มันบ่สายก็ยังว่ามันแต่มันตกใต้ ปกติมันสิตีงึมงามงึมงามแม่นบ่ล่ะ
ไอตัวนี้เอาไว้สุดท้าย
อืมตั้งหมดเลย อ่ะ
ไปเลยนี่มันบ่เห็นมัน
โอเค ตัวแรก Spider Jockey Titan ไม่ใช่ สเกล Wither Skeleton Jockey Titan นี่ โอ้ มา ตัวนี้ วาง คู่ต่อสู้ นี่คือคู่ต่อสู้ ระหว่างไอตัวนี้กับตัวนี้ ต่อไป
นี่เหรอ
Skeleton Titan Slime Titan ตัวอะไรไม่รู้ไททัน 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 เอ่อ Ender Colossus Creeper Charge Titan โอ้โห นี่ไงกล่อง ถึง Creeper Charge Creeper Creeper Charge Titan เฮ้ย สภาพว่าทำไมอย่างนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เหรอ
เดี๋ยว
ปวดมาก
ตัวสุดท้าย
ปวดมือก็ได้นะปวดมือ
มาเออเดี๋ยวนี่วันนี้ นี่ นี่ ตัวอย่างใหญ่ ตัวใหญ่มาก อะไร ไอ้นี่มันมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะรู้ไหมเนี่ย
เออ นี่ โอ้โห โอ้อย่างใหญ่ โอเคก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ โอ้โห ตายรัวๆเลยเนี่ย